สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมช่องอนุพงศ์พากินพาเที่ยวนะครับวันนี้จะมาทำนกแก้วพูดได้นะครับ จ๋า จ๋า พ่อจ๋า พ่อจ๋า จ๋า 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 พ่อจ๋า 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 จ๋า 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 พ่อจ๋า จ๋า พ่อจ๋า พ่อจ๋า ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอนุพงศ์พากินพาเที่ยวด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ พ่อจ๋า